เพื่อนคะวันนี้ขอนำเสนออาหารเช้าง่ายๆนะคะ วันนี้จะมาลองทำไข่กระเบื้องนะคะ โดยการใช้แผ่นแป้งนะคะ ของเวียดนามนะคะ ในไส้ของมันนะคะ เราจะใช้ไข่นะคะ มีไข่มีต้นหอมนะคะ มีไก่รวน แล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะคะ เพื่อนไปดูกันว่าทำอย่างไรนะคะ เพื่อนคะ เราจะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ พยายามเกลี่ยให้ทั่วๆนะเพื่อนนะคะ เกลี่ยให้พอดีกับแผ่นแป้งนะคะ นะคะ แล้วเราก็ใช้ไก่นะคะ เพื่อนๆมีฮอทดอกมีแฮมมีอะไรก็ใส่ได้นะคะ วันนี้เรามีแต่ไก่จะเป็นได้ทั้งอาหารเช้าอาหารบ่ายสำหรับคนทำงานนะเพื่อนนะคะห่อไปทำงานได้สบาย ยิ่งช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะเราจะใส่ซอสลงไปเลยนะคะ เพราะว่าสะดวกโดยการที่ว่าเราไม่ต้องเลอะเทอะหลายรอบนะคะมื้อกลางวันนะเพื่อน ตอนนี้ยุคโควิดใช่ไหมคะ เราต้องเตรียมอาหารจากบ้านไปเองนะคะ เวลาเพื่อนห่อเนี่ยเพื่อนต้องเอาพลาสติกรองนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวแป้งเนี่ยพอเขาเย็นแล้วเขาจะนิ่มติดต่อ เพื่อนคะแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ อาหารกลางวัน ยามบ่ายนะคะ กาแฟที่ทำงานได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองทำนะคะ ไม่ยากค่ะ